มาเลยจ้าแคบหมาเอ้ยแคบหมู
ปากกามีแล้วมีแล้วมีแล้ว
คัดหมาพันพิเศษมาจ้าหยอกจ้า แต่พี่ยาต้องการอย่างนี้ใช่ไหม
ตลก
ถ่ายใกล้ๆครับ
น้อง
เผื่อจะได้เปิดการมองเห็นเอาถ่ายใกล้ๆเผื่อจะได้เปิดการมองเห็น
โอเคโอเค
เข้ามาติดตามช่องกันด้วยนะครับ
น้องขอถ่ายรูปกับพี่แจ๊คหน่อยค่ะ
ทอดแคบหมูก่อน พี่ตอนได้กินข้าวไปชิมมา
เอาไปยืนนี้ก็ได้ ไม่มีรูปคู่กับพี่ญา
ไหนอันนี้อะไร นั่นแหละนั่นแหละใส่นี่ลงไปเลยนะ รอปูครับรอปู
เป็นนะ เป็นงานอ่ะ เป็นงานนะเนี่ย
ของเท่อะของเท่อะ จับอะไรเป็นทุกอย่างจับอะไรเป็นทุกอย่าง แคบหมูร้านพี่ญาคนรุมครับ นี่กรอบๆอร่อยอร่อย
เดี๋ยวดูไปกินข้าวมาลุงเปลี่ยนด้วยนะ แล้วเดี๋ยว
ต้มตำ นี่ต้มตำ
หมดแล้วเหรอ บอกไม่ใช่บอก
เอาลูกเทดิ
แม่เจ้านี่เท
เทนี่ก่อนเลย
เร็วๆเดี๋ยวไหม้หมด เอามา ไปเลย
อร่อย กินได้เลยกินอ่ะ อ้าวพี่ยามาเอง
เอาบอกไปให้
เอาว่า อ้าว ระวังร้อน
เป็นไงอร่อยไหม
ขอบคุณค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะ
โอ้พี่สองมาตรฐานอะ แจก
แพง
ละ100เดียว
อร่อยจริง
แจ๊คตัดมี100
ตรงไหน
100เดียว
ร้อยเดียวร้อยเดียวของพี่แจ๊ค
ร้านข้างไง
เดี๋ยวไปดูร้อยเดียวของพี่แจ๊คนะคะ
ตรงไหนอ่ะ
3 ขีด
แล้ว
300 กรัม
อร่อยจริงนะเนี่ย
อร่อยอร่อย
ร้อยเดียวพอพอดีเลยพอดีแม่พอดี พอดีเนี่ยพอดีเป๊ะตะกี้หลุดไปแล้วไม่ได้แล้ว
เอาเหรอ
ฝั่งนี้พอดี
เอามาหลายถุงนะ
ใครจะเอาถุงละ100 3 ขีดไงแม่ ฝั่งนี้ยังไม่ถึง
ย้ายมันถึงไหม
350เปล่า
อร่อยแซ่บๆเลยจ้าแซ่บๆเลยจ้ากินกับส้มตำจ้ามาเลยจ้าน้ำพงน้ำพริกได้หมดเลยจ้ามาเร็ว โอ้ดูดิ
ตักขายอย่างมันเลยนะจ๊ะ
ของแท้ครับของแท้ครับ
อีก100
นี่ นี่เลยนี่ไง ข้างล่างก่อน
ที่ถุงนึง
ไหม
สแกนอย่างเดียวพี่สแกนได้ไหม ไม่เป็นอย่างเดียวนะโอ้โหไม่ได้
หอมแซ่บ นี่แหละ ขายได้
คนเลยงงไง แล้วว่าเข้ามา
อย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่ต้องการ อยาก
ไม่อยากคนดีแล้ว
ขายของก็เป็นคนดี
ได้เดี๋ยวพี่ยากำลังจะทำอยู่ กำลังจะทำหลังคาให้ลูกค้า ประมาณ
ไหน ต่างกันไหม
มาแล้วเขาบอก
ผมไม่ดิ เจ๊
อีก10 นาที
นี่ ทำช่องเหรอ รวยไหม
นี่
ไม่รวย
ขายของดีกว่า
เมื่อก่อนนี้
ทำช่องด้วยขายของด้วยแจ๋วเลย
จะได้ขายกะเพราอยู่เนี่ย
เมื่อก่อนชื่อช่องอะไรนะ
เฮ้ยอันนี้มัน3 ขีดแล้วเนี่ย
เทรดเดอร์สายแดก
เรนเดอร์สายแดกเปลี่ยนช่อง
เรนเดอร์สายแดกเหรอ ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเอา
ชื่อชาวครับ
ชื่อชาว
ก็เขียนชาวพาแดกก็จบแล้ว
เออ
จะมาเลดเดอร์สายแดกสายเดือกอะไร
ใช่ไหม
ชาวพาแดกก็จบแล้วก็พาเขาไปแดกจบ
พี่ยาเปลี่ยนไปแล้ว
ชาว Channel
เหรอ
พี่ยาบอกว่าให้เขาเรียบร้อยไง
อ๋อ
อะไรเด็กๆ ชาว Channel แล้วเปลี่ยนแล้วเป็นไงบ้าง
ดีขึ้น
ดีขึ้นเห็นไหม
เดี๋ยวนะพักพอเอาพอ นี่พี่ยาพอฟังชื่อคลิปไปเปลี่ยนตามผมไปเปลี่ยนแม่งเปลี่ยนช่องอยู่นั่นแหละไม่ต้องทำหาอะไร วันหนึ่งก็เปลี่ยนชื่อช่อง
ใช่ไหม ชื่ออะไรนะชาวพาแดกเหรอ เดี๋ยวเปิดช่องหนึ่ง
เปิดอีกช่องหนึ่งพวกงงอยู่ช่องไหนกันแน่วะ
เราชาวพาเด็ก
เฮ้ยเมื่อวานพี่ต้อมเขามาขายผัก
อ๋อมันบอก
เขาไม่ชอบขายผัก
มาเลยจ้าแคปหมาเอ้ยแคปหมู
นั่นน่ะของแท้นะ
ปากกามีแล้วมีแล้วมีแล้ว
คัดหมาพันพิเศษมาจ้าหยอกจ้า แต่พี่ยาต้องการอย่างนี้ใช่ไหม
มันตลกไง ไม่ใช่มันเรียบร้อยมันไม่ใช่ไง
เรียบร้อยคนหายหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย
เรียบร้อยคนไม่เชื่อว่าเป็นตัวจริงไง
ไม่ใช่คนไม่หายหรอกเขาซื้อกันจนตังค์เขาจะหมดแล้วไง
อ๋อเหรอ
ผมมาช้าไงจนตังค์เขาจะหมดแล้วเนี่ย
เขาหมดมากันคือทุกคนเนี่ยเดินไปเนี่ยตัวเบาหวิวเลยนะ เนี่ยเดินเดินกันไปเนี่ยตัวเบาหวิว มีอะไรก็ซื้อหมดอ่ะ เดินไปตัวเบาแล้วไม่มีตังค์เหลือกลับบ้าน อีตอนไม่ใช่อีตอนช็อปนะมันไง ไหนอ่ะ
ยาว
จะกินแล้ว
เชื่อไหมพอดีเลยนะเชื่อไหมบึ๋ง
ของพี่แจ๊คเหรอ
อ่ะ
เอาของพี่แจ๊ค เอาหัวแก้วที่สอง
ไม่ของผมนี่
พี่ยาได้กินหมดแก้วแล้ว
เอ้าเฮ้ยใครเอามาวะ
นี่ไง นี่ไง
ผมเอานี้ผมกินกาแฟดำ เออกินกาแฟดำ
ของแท้ซื้อกับแจ็คไหมซื้อกับแจ็คลงมาเร็วมาเอาตัวเล็กมาอยากซื้อกับแจ็คมาเข้ามาลงมา
ไป
เอาเลยเหรอ ยังไม่หายมันเลย
อ๋อเดี๋ยวเวลาเหลือน้อย
เดี๋ยวพี่ไปนะ พี่ไปแล้วนะ FC ตัวเล็กเนี่ย
ถ่ายใกล้ๆครับ
น้อง
เผื่อจะได้เปิดการมองเห็นเอาถ่ายใกล้ๆเผื่อจะได้เปิดการมองเห็น
โอเค
เข้ามาติดตามช่องกันด้วยนะครับ
ครับ
มาก็เปิดการ
ใกล้เกิน น่ารักมากค่ะพี่แจ๊ค
เจอนี่ว่า นะ ตะเวนแดกเหี้ยอะไรหลอกแดกกันดิ หลอกแดก channel เฮ้ยมันเดินมาดิ
อยู่ได้เหรอหลอกเด็ก
ถ่ายอะไรตรงนี้มันร้อนไม่ถ่ายข้างในร่มดีไหม เดินตลาดด้วยถ่ายด้วย
จะไปมองมันทำไมล่ะ
เอาคุณดูแลความสะอาดนี่ลาม่า
ก็คนมันเยอะ
ลาม่าแล้วนะเนี่ย